สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้า มื้อนี้เฮ็ดอ่อมไก่จ้าพี่น้อง อ่อมไก่ใส่ผักกาดกระจ้อนเนาะ เอ๊ย ผักกาดปอกโชยเนาะพี่น้อง บักถั่ว แครอทจ้า มื้อนี้ยากแพ็กของพี่น้องเอ้ย หิวข้าว อา ยากหลาย มื้อนี้คือจะบ่ได้กินให้เบิ่งจ้าพี่น้อง อา เฮ็ดกับข้าวซะก่อน เดี๋ยวจะกินมันเมื่อย ยากแพ็กของจนหัวยุ่งจ้า <laughs> พ่อใหญ่เลาก็ยาก อั่น จะเอา อั่น อันนั้นจ้ะพี่น้อง จะเอา นี่ เอาโต๊ะกับข้าวลงขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โต๊ะกับข้าวสาวอุบล ย้ายไปอยู่บ้านใหม่นี่ อั่น มันก็บ้านหลังน้อยเนาะจ้ะ ก็สิบ่มีหม้องวาง ก็เลยให้พ่อใหญ่เป็นกระจกจ้ะ โต๊ะกับข้าวแบบหกที่นั่ง ก็เลยให้พ่อใหญ่จะเอาลงขายเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็บ่ จนบ่กล้าถ่ายให้เบิ่งล่ะจ้ะ บ้านก็ดาย รกคักแน่ อา เพราะว่าแพ็กของเนาะจ้ะเนาะ สาวอุบลก็ยากยาก เฮ็ดงานกลางคืนแล้วมาหยุดวันอาทิตย์มื้อเดียวก็จะแพ็กของ เฮ็ดอีกอาทิตย์หน้าจันทร์อังคารพุธจั่งสิได้หยุดเป็นอาทิตย์ จั่งสิได้ย้ายจ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่น้อง กดไลก์กดติดตามให้สาวอุบลด้วยนะคะ สวัสดีจ้า